Merry Christmas ค่ะทุกคน วันนี้นะคะแขจะมาฉลองคริสต์มาสโดยจะพาทุกคนนะคะ มาเที่ยวที่เมือง Mürren แห่งนี้ในวันที่ฟ้าเปิดแบบ 100%ว่ามันจะสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวไปลุยกันเลย และแน่นอนค่ะวิวแรกที่แขจะพาทุกคนมาถ่ายรูปวันนี้นะคะ ก็คือวิวที่อยู่ตรงสถานีรถไฟ Mürren ค่ะ เดินออกมาปุ๊บนะคะ ให้ขึ้นเนินที่มีต้นไม้อยู่ตรงนี้นะคะ 4-5 ต้นนะ แล้วเราก็จะมองเห็นวิวนะคะ ไอเกอร์ภูเขามูลทั้งหมดเลยค่ะ เย้ จม และวิวต่อไปนะคะก็คือวิวที่อยู่ตรงสถานีรถไฟเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าปกตินะคะเราจะเดินขึ้นไปตรงชิวทอนใช่ไหมคะ ให้เราเดินย้อนกลับมาค่ะ ตรงนี้นะคะมันจะมีมุมโล่งๆ เป็นทางที่ย้อนรถไฟมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็จะมีวิวที่แบบเราสามารถถ่ายรูปคนเดียวได้สวยๆแบบนี้ทุกคนคือมันดี นี่นะไม่ได้แค่ถ่ายอย่างเดียวนะ เราจะนอนก็นอนได้ เย้อุ้ยลืมไปเสื้อเปียก และจุดต่อไปที่แนะนำให้มาถ่ายรูปนะคะ ก็คือทางเดินค่ะนี่ค่ะ ตลอดทางที่จะไปยังกระเช้าที่ขึ้นชิวทอนนะคะ สวยงามตลอดเลยไป
ทุกคนและนี่ก็เป็นวิวทางเดินนะคะพอเราเดินมาจากข้างล่างเนี่ยเราสามารถขึ้นบันไดตรงนี้นะมาข้างบนแล้วเราก็จะเห็นวิวข้างล่างแบบสวยมาก
และตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินขึ้นไปนะคะนั่นเป็นบันไดข้างล่างเดี๋ยวเรามาดูซิว่าวิวตรงนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างโอ้โห เย็นมาก และนี่ก็เป็นทางเดินนะคะ จากบันไดที่อยู่กลางหมู่บ้านขึ้นมานะคะ เราก็จะมาทะลุข้างบน ซึ่งแขบอกเลยว่ามุมข้างบนเนี่ยสวยงามกว่ามากๆไปะเดินต่อ และข้างหลังที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นรถไฟที่จะขึ้นไปยังข้างบน แต่ว่าในช่วงหน้าหนาวเขาก็จะปิด ตรงนี้เขาก็จะมีกิจกรรมใหม่ๆนะในช่วงฤดูหนาวตรงนี้ก็เป็นลานไอซ์สเก็ตนะคะ ก็จะมีเด็กๆมาเล่นกัน แต่ว่าวันนี้มันเพิ่งเปิดเป็นวันแรกนะ มันเพิ่งมีหิมะ พรุ่งนี้วันเสาร์แล้วอากาศดีทั้งวันเด็กก็จะเล่นเต็มตรงนี้เลยค่ะนี่
และนี่ก็เป็นจุดที่อยู่ตรงลานไอซ์สเก็ตนะคะ ตรงบริเวณด้านขวาตรงนี้ ส่วนฉากเล่นไอซ์สเก็ตที่นี่คือบ้าบอมากทุกคนคือ oh my god ฉันแบบไปแล้วทุกคนไม่ไหวแล้ว ถ้าใครมาสวิตไม่มามุมนี้นะ บ้าไปแล้วมันดี คนที่มาเมือง Mürren แห่งนี้นะคะ เขาก็จะมาเล่นสกีค่ะ โดยตรงนี้นะคะ มีลานสกีที่แบบว่าไม่ค่อยชันมากนะ เราสามารถมาฝึกหัดเล่นสกีตรงนี้ได้สำหรับนักท่องเที่ยวนะ เราก็สามารถแบบมาหัดเล่นสกีที่นี่ได้นะแค่ว่าวิวแม่งโคตรสวยแล้วก็แบบน่าเล่นมากๆค่ะ นี่คนสวิตนะเขาหัดเล่นสกีกันตั้งแต่3ขวบเห็นไหมเด็กคนนั้นนะตัวเล็กนิดเดียวเองค่ะ3ขวบเนี่ยพ่อแม่เขาก็พาลูกนะคะ มาฝึกเล่นสกี ส่วนมากคนสวิตเนี่ยเขาก็จะแบบมีอุปกรณ์สกีกันอยู่ที่บ้าน ทุกคนส่วนมากจะเล่นสกีเป็นนะ ส่วนมากเพื่อนๆที่แขรู้จักทุกคนเล่นเป็นหมด แต่ว่าจะชอบหรือว่าไม่ชอบแค่นั้นเองค่ะและตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินนะคะ ลงไปยังข้างล่างเรื่อยๆเลย แล้ววิวตรงนี้ก็สวยตลอดทางเลย ตรงนี้เราสามารถเดินแล้วก็ไปจนถึง ชิวทอนนะ เป็นกระเช้าที่จะขึ้นไปยังชิวทอน แต่ว่าวันนี้แขไม่ได้ขึ้นนะ เดินแค่เมือง Mürren ก็มีความสุขแล้วค่ะ
ทุกคนและนี่ก็จะเป็นขอนไม้นะคะ จะเป็นมุมยอดฮิตที่คนจะมานิยมถ่ายรูปกันค่ะ เย้ My heart goes ชาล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 า และอีกวิวที่แนะนำเลยนะคะ ก็คือให้เราเดินนะ ลงมาทางที่จะไปกิมเมอร์วานนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเห็นแบบบ้านเรือนแล้วก็มีวิวให้ถ่ายรูปเยอะมากๆ แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีแดดแล้วนะ มันก็จะมืดอย่างนี้ แต่ว่าแนะนำนะใครที่จะมาแถวเนี้ยให้เรามาเช้าๆหน่อยนะคะ เพราะว่าประมาณบ่าย 3ตรงเนี้ยมันจะไม่มีแดดเลยแดดจะไปอยู่ฝั่งโน้นแทนมีแต่ภูเขา แล้วก็ถ้าเราเที่ยวในตอนที่มันไม่มีแดดเนี่ยมันก็จะหนาวมากๆเหมือนตอนนี้นะคะ แต่ว่ามันก็ยังไหวอยู่นะ แต่ว่าเราก็พยายามแบบเด้งดึงหน่อย เด้งดึง ตึงๆหย่อนๆ <laughs> และวิวที่แขชอบที่สุดตอนนี้เลยนะคะ ก็คือ ตอนนี้นะคะ พระอาทิตย์อ่ะกำลังจะตกดินละตอนบ่าย 3:30นะคะ แล้วพระอาทิตย์อ่ะมันก็จะสอดแสงไปทางนั้นนะคะ เราก็จะเห็นแสงพระอาทิตย์นะคะ ที่ส่องกับภูเขาแล้วก็เป็นบ้านอยู่อย่างเงี้ยคือแบบ มันดีอ่ะทุกคนมันสวยงามมากๆเลยอ่ะอยากให้ทุกคนมาเห็นวิวนี้ด้วยกันจังดูดิดีมากเลย และนี่ก็เป็นวิวสุดท้ายนะคะ ตรงเนี้ยเราเดินลงไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะสามารถลงไปที่กิมมาวาวได้ แขบอกเลยว่ามันสวยงามมากๆ เป็นจุดที่ต้องมาถ่ายรูปเพราะว่าสวยทุกฉากทุกมุมแล้วก็ไม่ค่อยมีคนด้วยค่ะทุกคน ยังไงถ้ามาที่ Mürren ก็อย่าลืมมาถ่ายรูปแล้วก็มาเที่ยวที่เมืองนี้แขบอกเลยว่าสวยทุกฤดูจ้า เย้